เปิดขวดน้ำให้ฉันเดี๋ยวนี้หนังทาส
เนี่ย มือสากเป็นกระดาษทรายเปิดเองก็ไม่ได้
ใครบอกมือสากมือฉันไม่ได้สากซะหน่อย มือฉันออกจะนุ่มนิ่ม
มือผู้ชายมันจะนุ่มนิ่มแค่ไหนเชียวเนี่ย
ก็บอกแล้วว่านุ่ม เพลินเลย
ไม่ใช่เวลามาเล่นฉิงฉับกันนะจ๊ะ อ่ะมาวอร์มต่อเลย
สปา
ใช่ ที่นี่แหละแหล่งกบดานอาชญากร
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ขอพบเจ๊ไฝหน่อย
เอ่อไม่ทราบว่าคุณลูกค้านัดไว้หรือเปล่าคะ
บอกว่าตนุ เอาใหม่ บอกว่าปราบศึกมาหา
ได้ค่ะ สักครู่นะคะ
เฮ้ย เดี๋ยว ร้านนวดเนี่ยนะแหล่งกบดาน
เธอนี่ไม่รู้อะไรจริงๆ อาชญากรกับผู้มีอิทธิพลเนี่ยเขาก็ปวดเมื่อยเหมือนคนปกติเนี่ยแหละ แต่ไม่รู้ว่าถูกใจอะไรร้านนี้นักหนา
แล้วคนที่เราจะมาเจอเนี่ยคือใคร
เจ๊ไฝ เป็นเหมือนสายประจำหน่วยเรา เพราะกลุ่มลูกค้าของเจ๊แกเนี่ยทำให้มีแหล่งข่าวที่หลากหลาย ถ้าจะมีใครสักคนให้ข้อมูลเราเกี่ยวกับเสเดชาได้เนี่ยก็ต้องเป็นเจ๊ไฝนั่นแหละ
แล้วทำไมเมื่อกี้ต้องใช้ชื่อพี่ปราบด้วย
เธอนี่ก็ขี้สงสัยเหมือนกันนะเนี่ย
ก็นายทำตัวไม่น่าสงสัยเองอะ
ปกติแล้วเนี่ย พี่ปราบเขาจะเป็นคนติดต่อมา แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่ฉันนำสืบสวนเองก็เลย ตื่นเต้นนิดหน่อย
งี้นี่เองโถย แล้วนี่นายทำงานกับพี่ปราบมานานหรือยัง
สองสามปีอะ
แล้วดีไหม
ดีไง
เอ้า ก็ได้เป็นคู่หูกับพี่ปราบได้ทำงานกับพี่เขาพี่ปราบเนี่ยคือไอดอลฉันเลยนะ พี่ปราบเขาเป็นลูกผู้ชายมาก
แพทไหนลองพูดคำว่ารักสิ
เลิศ
ดี
ป้าป้าทำไมต้องแต่งขนาดเนี้ย
โอ้ยเราไม่มีเวลามารอเต้นเป็นก่อนแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ซ้อมมันทั้งชุดคาบาเร่นี่แหละมันจะได้ชินๆไงโอเค นะเดี๋ยวซ้อมเลย อ่ะโอเคนะพร้อมนะเดี๋ยวนับจังหวะให้แล้วเต้นตามนะ มา ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สองสามสี่ห้า สองสาม แปดต่อสี่ห้า
ฉันโชคดีนะที่มีพี่ป่าเป็นคู่หูอะถึงแม้ว่าจะมีหลายคนมองว่าพี่เขาโหดบ้างก่อปัญหาบ้าง